สวัสดีค่ะ นี่คือการเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธ ดิฉันสุรีพรสิริมหาสาคร อาจารย์ใหญ่โรงเรียนสอนภาษาพระพรค่ะ ภัยพิบัติคือภัยที่สร้างความสูญเสีย ทั้งชีวิตและทรัพย์สิน มักเกิดจากธรรมชาติที่ไม่อาจควบคุมได้ และส่งผลให้ผู้คนจำนวนมากต้องไร้ที่อยู่อาศัย ขณะนี้ประเทศไทยกำลังประสบปัญหาภัยพิบัติ ที่เกิดจากฝนตกหนัก น้ำป่าไหลหลาก แม่น้ำเอ่อล้น ทำให้เกิดน้ำท่วม โดยเฉพาะอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ประเมินความเสียหายไม่ต่ำกว่า สามพัน ล้านบาท โดยเฉพาะบ้านเรือนร้านค้าที่เสียหาย ภัยพิบัติครั้งนี้ไม่ต่างจากเหตุสึนามิที่เคยเกิดขึ้นที่ภาคใต้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คาดว่าต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า หนึ่งถึงสอง เดือนในการฟื้นฟู อย่างไรก็ตามจากภัยพิบัติครั้งนี้ทำให้เราได้เห็นถึงความรักความสามัคคีความมีน้ำใจของคนไทยที่ให้ความช่วยเหลือมากมายและเร่งด่วน มีหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและภาคเอกชน เช่น สภากาชาด ทหาร มูลนิธิ สมาคม ศูนย์กู้ภัย สถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆ จิตอาสา ศิลปิน ดารา รวมทั้งคริสตจักรต่างๆและที่ยังไม่ได้เอ่ยถึงอีกเป็นจำนวนมาก เร่งรีบให้ความช่วยเหลือทั้งเงิน ข้าวของเครื่องใช้ การหาที่พักชั่วคราว การพาชาวบ้านออกจากสภาพน้ำท่วม และอื่นๆ จากเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เราได้เห็นน้ำใจคนไทย เห็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เห็นความสามัคคี การเข้าอกเข้าใจและร่วมมือกันที่จะช่วยเหลือทุกรูปแบบ ในฮีบรูบทที่ สิบสาม ข้อ สิบหก กล่าวว่า อย่าละเลยที่จะทำความดีและแบ่งปันข้าวของซึ่งกันและกัน ความรักความเมตตาเป็นพระลักษณะหนึ่งของพระเจ้าในหลายๆพระลักษณะ และพระเจ้าก็ปรารถนาให้เราทุกคนมีความรักความเมตตาต่อทุกคนด้วยเช่นเดียวกัน เรามีมากให้มาก เรามีน้อยให้น้อย ตามกำลังของเราแต่ละคน แท้จริงพระประสงค์ที่พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ก็เพื่อให้มนุษย์มีความสัมพันธ์ต่อพระเจ้า และต่อมนุษย์ด้วยกัน เราคงไม่ต้องรอให้เกิดภัยพิบัติแล้วจึงช่วยเหลือ ถ้าเรามองดูคนที่อยู่รอบๆตัวเรา มีทั้งคนที่เรารู้จักและไม่รู้จัก อีกจำนวนมากที่ขัดสน ขาดแคลน และด้อยโอกาส เราก็ไม่ควรละเลยกลุ่มคนเหล่านั้นเช่นกัน ขอพระเจ้าเมตตาและเยียวยารักษาร่างกายและจิตใจ ผู้ที่ประสบภัยพิบัติทุกคนในครั้งนี้ สู้ๆต่อไปนะคะ จงหวังใจในพระเจ้า แล้วกลับมาพบกันใหม่กับการเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ